สวัสดีครับผม พ้อกับผมอีกคือเก่าช่องนาโคก Channel ครับผม หลังจากห่างหายกันไปโดน กลับมาอีกแล้วครับ กลับมาเฮ็ดคลิปอีกคือเก่าแล้ว มื้อนี้สิมาเอาเฟืองไปปกฮากบักทันครับ เฟือง อันนี้เป็นคอกงัว คอกงัวเก่าครับผม คอกงัวเก่า ยามนาก็เอามาผูกไว้นี่ เพราะมันใกล้สวน ใกล้หม่องเฮ็ดนา นี่สวนครับผม นี่ สนามหญ้าหม่องปล่อยงัว พี่น้อง ฝากติดตามช่องนำนะครับ นาโคก Channel ครับผม นี่คือไฮ่นา นี่ไฮ่นาหม่องเฮ็ดนาซุปีครับ หม่องนี้หม่องซื้อใหม่เนี่ย ซื้อใหม่ ทางหลังก็แม่น ทางหลังก็เท่าๆกันแหละความยาว แต่หม่องนี้หม่องของเจ้าของข้างหลังนี่ครับผม เอามาเบิ่งกันครับ หนักเติบ ขึ้นบ่าไปเลย ไปครับ ไปกันครับ ไปกัน ครับผมมาฮอดแล้ว โอ้ ฮอดเกือบตาย ได้กองที่สองแล้ว กองแรก นี่กองที่สอง ย่างมาแต่พู้นนะ โอ้ เมื่อย ไปอีกรอบกันครับ เอามันเบิดพอดีแหละครับผม รอบที่สาม สามเหลืออีกรอบหนึ่งครับ เหลืออีกรอบหนึ่ง หญ้ากำลังงาม ฝนตกลงมา ไปกันครับ ครับผม รอบที่สามผ่านไป เดี๋ยวจะเบิ่งสวนหญ้าครับ ปลูกธรรมชาติ โอ้ มื้อนี้บ่มีรถซาเล้งบ่อยู่ครับ ซุมื้อซาเล้งขึ้นมา แต่รถยนต์นี่จอดอยู่นา บ่ได้ขึ้นมา ว่าสิเอาซาเล้ง เอาซาเล้งบ่อยู่ เบิ่งหญ้าครับ ครับผม เรียบร้อยไปสองต้นแล้วครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว ต้นที่สอง ต้นน้อยๆนะครับ แต่ว่ามีดอกแล้ว นี่ผมปลูกว่าสิเอาต้นให้มันใหญ่เลยต้นนี้ ต้นใหญ่ก่อนค่อยสิเอาหมาก ให้มันได้จักปีก่อน สิกาดไม้ไว้สิบ่แม่นจั่งนี้กาไว้ใหญ่ๆ กาไว้ใหญ่ๆแล้วผมสิให้ง่ามันพาดลงใส่ เหง้าไม้นะบ่ให้มันนั่น ลมพัดปลิวหัก ครับ ถามมาคู่ใดบ่มีคู่ ถาม Google บ่รู้หยังให้ถามกู นะครับ น้อยๆก็มีดอก ดอกกำลังเกิด แล้วมันเป็นหมากไปยังผมก็สิเด็ดถิ่มละเพราะท่านเอา ให้มันใหญ่ๆก่อน ลองเบิ่งนี่12ต้นแถวหนึ่ง10แถว12ต้น ถ้าได้ผล ก็สิลอง จักครึ่ง หนึ่งเบิ่ง แล้วก็สิต่อน้ำ ลองเบิ่งจักปีหนึ่งก่อนว่าได้ผลดีบ่ อันนี้ก็ มีดอกแล้วเด้ครับพี่น้อง ต้นน้อยๆก็มีดอก นี่มันคือ มันเป็นกิ่งที่ต้นแก่ที่เขาตัดมาเสียบครับผมแต่เงามันนี่คือบักคันปลาธรรมดานี่บักคันปลา บางทีมันแตกขึ้นมาเขาก็ต้องตัดถิ่ม หนามมันสิต่างกัน ซึ่งมีหนามที่เป็นคือพวก จังไดล่ะเป็นพวกเล็บแมวเล็บหยังนี่ สั้นๆแต่บักคันปลานี่ เป็นหนามแหลมๆแหลมๆน้อยๆ ถ้ามันแตกขึ้นมาเขาก็ต้องตัดถิ่มเขาปล่อยเอาแต่ต้นนี้เอาแต่ต้นพันธุ์สามรส นี่กำลังเป็นดอก ถ้าเป็นหมากเป็นหยังก็ต้องเด็ดถิ่มคือเก่าล่ะบ่เอา ปลูกเอาต้นจัก ปีก่อน คิดว่า ถ้าน้ำทับปุ๋ยพ่อก็สิ ได้เห็นหมากอยู่ดอกครับ ครับผม เบิ่งบัดนี้ผมสิ ตั้งได้บ่ จังซี่ก็ได้เนาะ ผมจะไปเอาเฟืองมาใส่เงามัน ปลูกม่วงผมก็ได้กินหลายต้นแล้วเด้ อันนี้ปลูกบักคันบัดนี้ลองเบิ่ง ต้องลอง ครับผม เบิ่งทางนี้ครับ เห็นบ่ บางคนว่าปลูกบ่ยั่ง โอ้ยมันยั่งได้ยังไงปลูกมาหลายเลย แต่บักม่วงก็ปลูกมาเลย ได้กินได้ขายเลย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย อันนี้เป็นพุทรานมสดครับผมเป็นรุ่นใหญ่ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ พวกขายในตลาดเป็นหน่วยเขียวๆประมาณทอกำปั้นนี่แหละครับ ตัวนี้ลองเบิ่ง ลองปลูกเบิ่ง ว่าอันใดสิดี ถ้าสามรสดีผมก็สิลงสามรส เบิดเลย ถ้านมสดดีก็สิเอานมสด มาลง แต่ช่วงถ้าเป็นหมากเป็นหยังนี่ มันสิได้ หมักพวก ยาพวกหยังมาพ่นครับผมเอาแบบ ธรรมชาติเอา มันมีสูตรอยู่พวกใบยูคาครับใบยูคา พวกใบ ตะไคร้ มันมีสูตรหมักของเขาอยู่ครับ ตามที่ ผม ค้นหามาก่อนที่ปลูกต้องมีความรู้นิดหน่อย เพราะว่าเราสิปลูกแล้ว บ่ได้ เราต้องรู้ จากนั้นจากนี้มั้ง อันนี้ นมสดด้วยกันครับนมสดมีสองต้น ตัวนี้ มันลวก ใบลวก ช่วงที่รถมาแล้วครับไปซื้อไก่ หาขี้ซื้ออ้อมทิพย์อ้อมแดนแต่ก็บ่เป็นหยัง จากนั้นมันก็แตกออกมาไหม ตายยากพวกท่านตายยาก อันนี้สามรสครับผม ท่านสามรสเบิ่งได้แต่ต้นน้อยๆ ได้แต่ต้นน้อยๆมา ต้นใหญ่เขาซื้อไปเบิดหาซื้อยาก ท่านสามรสเนี่ยคนปลูกหลาย สมือนี่คนปลูกหลาย เบิ่ง คนปลูกหลายครับเบิ่ง ไม้กาด คนมาเฮ็ดไว้ยังอันนี้ไม้กาดครับผม กาว่าใหญ่ขึ้นมาให้มันนั่น ให้งานมันผาดผมจะเอางานมาผาด สี่ด้าน เวลาลมมาลมหยังมันค่อยบ่หักมาหยัง กะว่าสิสูงๆจักหน่อยเฮ็ดไว้ท่าเลย บ่โดนก็ขึ้นบ่พอ3 เดือน ขึ้น ครับผม เอามาเพี้ยนเอาได้ต้นมะงามซื้อได้ต้นมะงาม เอามาบำรุงเอา ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยธรรมชาติเนี่ยปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนี่ มีต้นซุ่มมีดอก ต้นนี้น้อยๆก็เป็นดอกแล้วพี่น้อง นี่เป็นดอกครับผม นี่เป็นดอก มั้ง แต่ผมก็สิบ่มากแล้ว กะว่าใหญ่น้อยก็ตัดทิ่ม เขาอาศัยเอาต้นมันกัน ใส่เอาต้นขึ้นมาประมาณเพียง ไม้ที่เฮ็ดไว้น่ะ แต่งกิ่งแต่งหยังดีๆ ครับผม นี่สวนหญ้าเดี๋ยวนี้สวนหญ้าให้งัวกิน แต่ก็กันงัวไว้หน่อยนึง ที่เฮ็ดไม้ไว้สิ นี่เวลาประมาณ 4-5 โมงแล้วพี่น้อง นี่ประมาณ5 โมงครับผมใกล้5 โมงแล้ว แดดนี่ว่ามันเที่ยงอยู่ ผมอาศัยปลูกช่วงหน้าฝนพอดีกะว่าฝนลงมาบ่ต้องรดน้ำ กะว่ามันแห้งอีหลีค่อยรดจังซี่นะครับ จังไดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนาโคก Channel เนี่ยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป ครับ สวัสดีครับ